Wishvee Group Wishvee Podcast Season 2 I hope this podcast can make your day. ผมหวังว่า podcast นี้จะช่วยสร้างวันของคุณ
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Wishvee Podcast ผมคุณอยู่กับผมคนเดิมนะครับเบนอานันท์ครับ Podcast ที่จะสร้างทุกๆวันให้เป็นวันที่มีความหมายครับก็ทุกเช้าวันจันทร์นะครับใครที่เริ่มฟัง Wishvee Podcast เป็นนิสัยเหมือนผมแล้วจริงๆจะบอกว่า ตัวผมเองเนี่ยก็ฟัง Wishvee Podcast ตัวเองเหมือนกันทุกเช้าวันจันทร์เวลาคลิปลงเลยนะครับเพราะว่า บางทีก็เหมือนฟังไปพร้อมกับทุกคนเลยเนาะในทุกเช้าวันจันทร์ตอน 7 โมงเช้านะครับก็การเริ่มต้นสิ่งดีๆในเช้าวันจันทร์เนี่ยจะทำให้ มีแนวโน้มที่ดี ว่าอาทิตย์เนี้ยเรามักจะ ทำเรื่องดีๆอยู่เสมออะไรเงี้ยนะครับก็เป็นแบบ เทคนิคแฮกเล็กน้อยนะครับนั่นเป็นเหตุผลว่า ทำไม Wishvee Podcast ถึงมาอยู่ที่เช้าวันจันทร์ตอน 7 โมงก็คือเวลาที่ทุกคนก่อนจะไปทำงานหรือว่าก่อนที่จะไปเรียนอะไรเงี้ยนะครับ โอเคทีนี้วันนี้ผมมา สู่เนื้อหาหนังสือบทใหม่แล้วก็เป็นเล่มใหม่นะครับเป็นหนังสือที่ มีชื่อเสียงระดับหนึ่งเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีหนังสือเล่มหนึ่งเล่มก่อนหน้านี้เนี่ยผู้แต่งของ Design Your Life นะครับแล้วก็มาสู่ในเล่มนี้ซึ่งผมอาจจะสนใจเป็นพิเศษคือ Design Your Work Life นะครับก็คือการออกแบบการทำงานนะครับ นะโอเคทีนี้ ก็ มันจะมีเนื้อหาตัวหนึ่งในบทของหนังสือเล่มนี้ที่เขาจะพูดถึงแนวคิดของ พวกนักออกแบบคืออาจจะเป็น mindset หรือว่าเป็น ชุดความคิดของ นักออกแบบนะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะมีแบบ เรื่องของทัศนคติการคิดของนักออกแบบเรามาดูกันว่า แนวคิดแบบนักออกแบบเนี่ยมันมียังไงบ้างจะต้องเป็นลักษณะแบบไหนบ้างเรามีตรงไหนที่ตรงกับลักษณะของเขาหรือเปล่านะครับโอเค อย่างแรกที่นักออกแบบมีเนี่ยคือเขาเป็นคนที่ สงสัยใคร่รู้ครับคือพยายามที่จะสงสัยใคร่รู้เกี่ยวกับผู้คนงานแล้วก็โลกเพราะว่านักออกแบบเนี่ยต้องการเริ่มจากการมีความคิดแบบผู้เริ่มต้นหรือเขาเรียกกันว่า beginner mind โดยตั้งคำถามอยู่เสมอนะครับว่าทำไม ความสงสัยใคร่รู้เนี่ยมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ใช่ไหมแล้วก็เป็นบ่อกเกิดของพลังงานที่จะทำให้เราลงมือทำสิ่งต่างๆหรือว่าแบบผลักดันให้เราออกไปเจอผู้คนที่ น่าสนใจความสงสัยใคร่รู้คือทัศนคติที่สำคัญที่สุดของนักออกแบบเพราะว่ามันคือพลังที่กระตุ้นให้เราตั้งคำถามและลงมือทำ ทั้งก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการออกแบบทั้งหลายทั้งมวลนะครับซึ่งสิ่งนี้มันจะมีประโยชน์มากเมื่อคุณแบบ ต้องการประเมิน ทางเลือกอันยอดเยี่ยมแบบมากมายนะครับเราแล้วแบบสงสัยใคร่รู้ไว้เนี่ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ย มันมองเห็นว่าโลกนี่มันแบบมีอะไรที่มันน่าสนใจมากเลยนะครับซึ่ง ไอความหมายถึงว่าแบบไอความสงสัยใคร่รู้เราเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย เปิดมุมมองแล้วก็หาโอกาสใหม่ๆจนแบบใครๆก็ยินดีที่จะพูดกับเราว่าแบบเฮ้ยเราแม่งแบบเป็นคนที่ช่างสังเกตเนาะหรืออะไรเงี้ยนะครับ ใน step ต่อมาหลังจากที่เราสงสัยใคร่รู้ใช่ไหม step ต่อมาของนักออกแบบคือเราจะทดลองทำครับ นี่คือขั้นตอนของความกระตือรือร้นที่จะลงมือทำซึ่ง ความสงสัยใคร่รู้เนี่ยกับคำถามในใจเนี่ย จะกลายเป็นการกระทำในชีวิตจริงนะซึ่งหลายอย่างเนี่ยมันจะ เหมือนเราจะต้องมีการทดลองทำนะเมื่อใดที่ เรามีทัศนคติเช่นนี้ว่าเราสงสัยเราต้องทดลองทำเนี่ยคุณก็จะมีเรื่องให้ลองทำมีคนให้ลองแบบคุยหรือมีประสบการณ์ใหม่ๆให้ลองสัมผัสเสมอนะครับก็ลองดูนะครับหลังจากที่เราทดลองตามคำแล้ว แนวคิดต่อมาของนักออกแบบเนี่ยก็คือเรื่องของการปรับมุมมองของปัญหา การปรับมุมมองคือแนวคิดหลักที่สำคัญมากทันทีที่แบบคุณแบบเชี่ยวชาญการปรับมุมมองคุณจะไม่วันติดกับดักต่างๆมันแน่นอนใช่ไหมทุกคนว่าตอนแรกเราสงสัยก่อนพอสงสัยเสร็จเรามาทดลองทดลองเสร็จมันจะมีปัญหาซึ่งนักออกแบบที่ดีอ่ะก็จะปรับมุมมองต่อปัญหาเราจะไม่ติดกับดักกับตรงนั้นนะเมื่อเราปรับมุมมองเนี่ยเราก็จะมองเห็นแบบสิ่งที่มันเข้ามาใหม่เสมอเพราะว่าแบบการปรับมุมมองมันจะเข้าใจปัญหาที่ผมเคยพูดว่าปัญหามันไม่ใช่ปัญหาที่แท้จริงมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการแบบ จะแก้ไขความคาดหวังหรือแก้ไขจุดยืนของเรายังไงนะครับซึ่งมันเป็นแบบความเชื่อที่ผิดเนาะ มันมีคำกล่าวที่แบบเก่าแก่ที่บอกว่าเมื่อคุณนิยามปัญหาได้อย่างถูกต้องแล้วเท่ากับคุณได้แก้ปัญหาไปแล้วเปราะหนึ่งนะครับการปรับมุมมองของปัญหาเนี่ยช่วยให้เราแน่ใจว่าคุณนิยามปัญหามันได้อย่างถูกต้องแล้วก็ทำให้คุณสามารถแก้ปัญหาหรือจัดการกับความท้าทายทั้งในการทำงานแล้วก็ชีวิตคุณได้อย่างแบบสุดยอดเลยเนาะการปรับมุมมองใหม่เนี่ยมันเป็นแนวคิดที่สำคัญมากนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ฟังต่อในตอนอื่นๆนะเรื่องการปรับมุมมองปัญหาในหนังสือเล่มนี้ผมว่าดีมากๆเลยนะครับอ่ะเรามาดูแนวคิดต่อมาคือ การเข้าใจว่านี่คือกระบวนการนี่คือแนวคิดต่อมาที่หลังจากที่เราปรับมุมมองปัญหาแล้วเนาะในกระบวนการคิดเชิงออกแบบเนี่ยบางครั้งมันจะมีสารพัดไอเดียที่มันผุดขึ้นมาซึ่งพวกเราเนี่ยจะเรียกระยะนี้ว่าระยะเค้นสมอง นะครับซึ่งก็คือแบบ ช่วงจุดประกายความคิดเสาะหาไอเดียแย่ๆไอเดียที่แบบบางคนบอกว่าแม่งโคตรบ้าเลยอะไรเงี้ยนะซึ่งในช่วงเวลาอื่นๆเนี่ยนอกเหนือจากเนี้ยคุณอาจจะต้องจดจ่อกับมุมมองต้นแบบอย่างที่คุณแบบ อยาก ลองทำดูลองเค้นสมองในจุดนี้ดูนะครับ คุณจะมุ่งมั่นจดจ่อกับคำถามที่เข้าท่า หรือว่าไอเดียเฉพาะเจาะจงที่คุณอยากทดลอง การจุดประกายความคิดกับการจดจ่อเนี่ยเป็นกระบวนการคิดเชิงออกแบบ2ส่วนที่มันแบบแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะแล้วก็เป็นเหตุผลที่นักออกแบบเนี่ยต้องลงมือทำอย่างระมัดระวังนะ คุณต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณ อยู่ในช่วงจุดประกายความคิด แล้วก็เมื่อไหร่คือในช่วงที่คุณที่จะจดจ่อแล้วก็ตั้งคำถามเพิ่มเติม แล้วก็สุดท้ายคือสำคัญที่สุดนะ คือเมื่อไหร่ที่เราควรรับข้อมูลตกผลึกมาแล้วเดินหน้าไปตามเส้นทางที่วางไว้ เรื่องนี้จะสำคัญเป็นพิเศษถ้าคุณทำงานออกแบบกันเป็นทีม เพราะหากจะก้าวหน้าได้ทุกคนต้องเดินไปในทิศทางเดียวกัน คุณต้องใส่ใจกับกระบวนการเพื่อให้แน่ใจว่าคุณได้ทำทุกอย่างที่จำเป็น ได้ศึกษาค้นคว้าเพื่อให้เกิดความเข้าใจ ได้เค้นสมองออกไอเดีย และพร้อมสำหรับการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับ อีก mindset หนึ่ง mindset ต่อมาคือการขอความช่วยเหลือนะครับ ต่อมาเลยนะ ก็คือการขอความช่วยเหลือ ซึ่งหากคุณเนี่ยต้องการที่จะคิดหาวิธีการเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ในการทำงานใหม่ หรือว่าแบบ นั่งขบคิดคนเดียวที่บ้านไม่พอ คุณต้องออกมามีปฏิสัมพันธ์กับโลกการทำงานแล้วก็คนทำงาน บางครั้งคุณต้อง เรียก ขอความช่วยเหลือบ้างนะ ซึ่งแบบเมื่อผนวกกับความกระตือรือร้นที่จะลงมือทำอย่างข้อแรกๆแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้ผลลัพธ์ได้เรียนรู้ทุกอย่างอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องนึงสุดท้ายเลยของนักออกแบบที่จะเป็นแนวคิดที่ดีที่สุดคือ เราต้องมีการบอกเล่าเรื่องราวนะครับ การบอกเล่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นทัศนคติพิเศษ ที่ เมื่อคุณแบบมีทัศนคติที่แบบในการจะบอกเล่าเรื่องราวคุณจะมองหาโอกาสที่จะทบทวนบทสนทนาแล้วก็ประสบการณ์ รวมทั้งการหาวิธีใหม่ๆเพื่อจะบอกเล่าเรื่องราวของคุณกับโลกเสมอ เราทุกคนชอบฟังเรื่องราวดีๆใช่ไหมครับซึ่งหากคุณมีความสงสัยใคร่รู้กระตือรือร้นที่จะลงมือทำและเคยสร้างต้นแบบมาแล้วเนี่ย คุณจะมีเรื่องราวแบบไม่รู้จบเลยการเป็นนักเล่าเรื่องชั้นยอดเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียนรู้กันได้และทัศนคติที่คุณเรียนรู้ทักษะเนี่ยคุณก็จะสามารถใช้ในการบอกเล่าเรื่องราวเป็นวิธีการที่จะแบบสร้างความสัมพันธ์แล้วก็ช่วยออกแบบชีวิตหน้าที่การงานของคุณสิ่งที่มันน่าตลกก็คือแบบเมื่อใดที่แบบเราเริ่มที่จะปริปากพูดออกไปโลกก็จะตอบโต้กับคุณด้วย เรื่องราวของมันเองแบบ ไม่ว่ารูปแบบของมิตรภาพหรือโอกาสทางการงานหรือกลวิธีในการสร้างสรรค์ในการบรรลุเป้าหมาย แบบนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะผนวกทั้งหมดเลยว่า เรื่องราวที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีการบอกเล่าเรื่องราวไปแล้วมันไม่มีการผนวกกับพวกความสงสัยใคร่รู้เนี่ย ความสามารถทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทรงพลังอย่างที่คุณคิดเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปริปากบอกเรื่องราวกับโลกใบนี้เนี่ยโลกใบนี้จะแสดงออกมาว่าแนวคิดการออกแบบของคุณเนี่ยมันเป็นเยี่ยงไรอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็น แนวคิดวิธีคิดแบบนักออกแบบแบบสั้นๆนะครับที่จะเป็น เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าต่อใน Podcast นะครับ ก็คุณก็ลองเอาแนวคิดเหล่านี้เนี่ยไปปรับใช้ดูว่าคุณมีความสงสัยใคร่รู้หรือเปล่า คุณได้ทดลองแนวคิดสมมติฐานคุณไหม แล้วมุมมองเวลาคุณทำเนี่ยมันเจอปัญหาคุณแก้ไหม แล้วคุณได้เข้าใจหรือเปล่าว่ากระบวนการที่คุณทำอยู่เป็นกระบวนการไหน คุณได้ขอความช่วยเหลือในระดับที่สมควรทำไหม แล้วก็สุดท้ายเลยคือ คุณได้บอกเล่าเรื่องราวแนวคิดของ ไอเดียต่างๆของคุณเนี่ยไปให้ใครฟังบ้างไหมนะครับ โอเคครับ ก็ลองเอาหัวข้อเหล่านี้ไปปรับใช้กับตัวเองดูนะครับ ส่วนตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผมหวังว่าเรื่องนี้มันจะช่วยสร้างวันของคุณนะครับผม สวัสดีครับผม